นิ่มลงได้อีกด้วยการเปลี่ยนยางเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนยาง Bridgestone ยางนี่ก็จะประมาณ สามหมื่น เกือบ สี่หมื่น แล้วมาหรือ สี่หมื่น กว่าบาทแล้วล้อรถตู้เนี่ยไอ้รถตู้ฮุนไดเนี่ย รถตู้เอาผาดไปไหนไม่มีจ้า เอาผาดเขาไม่ได้ให้แล้วน่าจะเจอกระแสดราม่าเข้าไปก็หายหัวเลยจ้า เข้าใจได้บางคนมันรับกระแสดราม่าไม่ได้ ก็หลุดลอยไปเป็นเรื่องปกติ ทุกคนมีสิทธิ์ในการตัดสินใจจะอยู่จะไปได้ทั้งหมดอาจารย์ไม่ได้ไปขวนขวายและอาจารย์ไม่ทวงไม่ตาม มันเป็นเรื่องของเขามันเป็นรถเขาเขามีสิทธิ์จะให้หรือไม่ให้ก็ได้ แล้วอาจารย์ก็ไม่คิดจะเอาด้วยถ้าเขาไม่ให้ไม่เต็มใจให้ก็ไม่เอา เพราะนั้นทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์จะเอา อาจารย์ไอ้นี่หมดแล้วก็ถ้าจะจะเอาอะไรต้องเต็มใจให้ไม่เต็มใจให้ไม่รับแล้วอาจารย์จะพิจารณาด้วยว่าควรการรับหรือไม่รับเกิดประโยชน์หรือไม่เกิดประโยชน์ มันดราม่าไงก็ข่าวออกมาแบบนั้นว่าล้มละลงล้มละลายอะไรเอ่ยสารพัดเอ่ยคนออกมาขุดคุยกันว่ากูเป็นมิจฉาชีพแต่ทุกวันนี้หายหัวกระบาลกันหมด อีกคนที่ด่ากูว่ากูเป็นมิจฉาชีพทำสันดานนี่มันนิสัยนี่นี่นี่มันนิสัยมิจฉาชีพชัดๆจ้องแต่จะหลอกเอาเงินคนอื่นเปิดรับบริจาคเอาเงินไปใช้ในครอบครัวตัวเอง ไหนหลักฐานนะ แล้วเวลาโจทย์กูกันด่ากูกันหายหัวกระบาลไปไหนกันหมดไม่เห็นมีใครมาขอโทษกูสักคน เนี่ยสันดานคนในสังคมเราเวลาแฉเวลาละลานชาวบ้านละลานได้หมดทุกอย่างแต่เวลา เวลาที่จะขอโทษ หรือเปิดเผยความจริงว่าเออตัวเองเข้าใจผิดอะไรเงียบทำเป็นเรื่องเงียบไปเฉยๆปล่อยให้เงียบไปเฉยๆเหมือนไม่มีทองไม่รู้ร้อนอ่ะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะสันดานคนแบบนี้กูบอกให้คบไม่ได้ และอีพวกเนี้ยกูบอกไว้เลยนะวันหนึ่งมันต้องรู้ซึ้งถึงวิบากกรรมที่มันทำไว้ รอดูได้เลยวิบากที่มันต้องรับกับสิ่งที่มันใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงมันต้องรับผลจากการกระทำ เนียนเลยหายหัวเลย ใส่ร้ายกูว่าเป็นมิจฉาชีพอย่างนั้นตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตมึงตั้งข้อสงสัยได้ แต่ข้อสงสัยที่มึงตั้งอ่ะมึงทำลายคนคนหนึ่ง มึงรู้ตัวบ้างหรือเปล่าว่ามึงทำลายคนคนหนึ่ง ไอ้ข้อสงสัยว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า ล้มละลายแล้วมารับบริจาคเอาเงินบริจาคไปจ่ายเงินล้มละลายไหม เนี่ย มึงจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไงในเมื่อเงินล้มละลายกูทุกบาททุกสตางค์กูได้จากการขายเสื้อและได้จากการขายน้ำพริก กูไม่เคยเอาเงินบริจาคมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำมาหากินคนละส่วนคนละเรื่องเงินบริจาคกูจ่ายทุกอย่างตรงเข้าวัดหมด ไปเช็คกับวัดก็ได้สลิปมีทุกอย่างใบอนุโมทนาบัตรมีทุกอย่างแต่กูเห็นเวลานั้นหายหัวกันหมดไม่เห็นมีใครออกมารับผิดชอบอะไรแม้แต่คำขอโทษกูก็ไม่เห็น นี่คือสังคมกันในยุคปัจจุบันทำตัวเงียบ ทำตัวลอยเหนือปัญหากูไม่สนใจเพราะกูพูดไปแล้วเปิดเผยสังคมมีหน้าที่ในการเปิดเผยสังคมมึงเปิดเผยคนชั่วคนเลวกูยินดี แต่มึงเปิดเผยคนที่เขาไม่ได้ทำผิดแล้วทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงมึงออกมารับผิดชอบอะไรบ้างออกมาแก้ข่าวอะไรบ้าง มันใช้ได้เหรอมึงเงียบไปเฉยๆเวลามึงใส่ร้ายป้ายสีอะไรใครตั้งข้อสังเกตอะไรใครพยายามค่อนแคว้เต้าข่าวขึ้นมาทุกอย่างว่าเขาเป็นมิจฉาชีพ แต่คำถามเวลาที่เขาไม่ได้เป็นจริงตามที่มึงใส่ร้ายมึงไม่ออกมาแสดงความเห็นหน่อยเหรอว่าเออไอ้ที่เข้าใจมาผิดนะ ไอ้ที่เคยทำมาที่เคยพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่จริงเลย ถ้ามันจริงทำไมมึงหาหลักฐานเอากูลงไม่ได้อะ ใช่หรือเปล่าถ้ากูเป็นมิจฉาชีพจริงทำไมตำรวจไม่ลากคอกูเข้าตารางอะ ใช่หรือเปล่าหลักฐานที่กูมีกูโพสต์ลงหมด กูเปิดเผยหมดแม้กระทั่ง statement ใครอยากดู statement กูถามหน่อยคนรับบริจาคเงินมีใครกล้าเปิดเผย statement แบบกูบ้าง แล้วกูไม่มีการโอนเงินออกทุกบาททุกสตางค์ไม่มีการโอนออกกูโอนเพียงครั้งเดียวเท่านั้น โอนออกเพียงครั้งเดียว ไม่มีการโอนไปที่ไหน แต่สุดท้ายกลัวช่องตัวเองเนี่ยไม่ได้รับความเชื่อถือไงก็เลยทำตัวเงียบลอยเหนือปัญหาและอีพวกที่ค่อนแขวกูใส่ร้ายป้ายสีกูคนอื่นที่เข้าไปเยี่ยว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 เห็นด้วยกับคอมเมนต์ต่างๆนานา มึงก็ต้องรับวิบากของมึงด้วยนะในความสนุกปาก ในการที่มึงแชร์ไปบอกคนนั้นคนนี้ว่ากูเป็นคนชั่วกูเป็นคนเลวกูเป็นคนเอาเงินบริจาคมาใช้มึงรับผลของการกระทำมึงด้วย มึงทำสิ่งใดไว้มึงต้องได้รับผลของการกระทำนั้น มึงจะกระทำกรรมใดก็ตามต้องรับผล มึงหนีไม่พ้น ใครที่บริโภคร่วมกับเรื่องเหตุการณ์เหล่านี้ในการใส่ร้ายป้ายสีกูรับผล จะรับวันไหนกูไม่ได้เฝ้ารอมึงไปรับกันเอาเองกูไม่เฝ้า ใครจะได้รับผลแบบไหนกูไม่ตามไปสะใจกูไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตพยาบาทมาดร้ายใครแต่กูแค่ทวงความทวงถามว่าที่มึงเคยด่าเคยเกลียดเคยชังเคยใส่ร้ายป้ายสีเคยตั้งคำถาม ว่านิสัยแบบกูเนี่ยมันเป็นลักษณะของมิจฉาชีพ ไหนล่ะ หลักฐานอะ หลักฐานที่มึงบอกว่ากูเป็นมิจฉาชีพอะหลักฐานอยู่ไหน ที่มึงบอกว่าสันดานกูเหมือนมิจฉาชีพไม่ต่างจากมิจฉาชีพล่อลวงเอาบริจาคคนมาใช้ไหนล่ะ ไปเอาหลักฐานมาว่ากูเอาเงินบริจาคแม้แต่บาทเดียวมาใช้ส่วนตัวไหม กูมีเจ้าหน้าที่บัญชีในการทำบัญชี แล้วทุกๆบัญชีกูต้องชี้แจงกับสรรพากร แล้วกูกำลังยื่นภาษี กูกำลังยื่นบัญชีด้วยความบริสุทธิ์ใจ กูยื่นทุกอย่างหมดกูจะเปิดเผยทุกอย่างกับสรรพากร กูทำทุกอย่างด้วยความซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริต ไหนล่ะ คำขอโทษไหนล่ะคำชี้แจงคำอธิบายว่าเออกูไม่ได้เป็นแบบนั้นกูไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวกูจะชี้แจงด้วย ว่ากูเสียภาษีเท่าไหร่กูจะเปิดเผยให้หมดไม่มีปิดบังไม่จำเป็นต้องปิดบัง ไม่มีความจำเป็น แล้วดูเลยว่าที่กูเสียไปเนี่ยจากกูที่การรับบริจาคอะไรเข้ามาเนี่ยเงินไปไหน แล้วทำไมถึงต้องเสียเดี๋ยวกูจะชี้แจงหมด แล้วดูด้วยว่ากูเป็นมิจฉาชีพกี่โมง ถ้ากูเป็นมิจฉาชีพจริงกูต้องหลบเลี่ยงทุกอย่างใครบอกว่ากูหลบเลี่ยงสัมอะไรก็หลบเลี่ยงคดีล้มละลายหลบเลี่ยงไม่ยอมใช้เงินในกรมบังคับคดี ไม่ยอมทำตามแบบทำเป็นหนีพอเวลาจับได้ก็เลยไปใช้เงิน กูเตรียมตัวทุกอย่างไว้หมดแล้วกูเลยไม่ผิดกฎหมายแม้แต่ประการเดียวเพราะกูทำของกูมาตลอดกูแจ้งมาตลอด แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นถ้ากูจะหนีจริงกูไม่จำเป็นต้องแจ้งสรรพากรก็ได้ กูมีวิธีในการหลบเลี่ยงเพราะอะไรมันไม่ใช่ชื่อกู แต่กูแจ้งเข้าไปเพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรม เพราะมันเป็นเหตุปัจจัย เขาแค้นอะไรอาจารย์ขนาดนั้นจะฟ้องอาจารย์จัดหนักเลยฟ้องเรื่องอะไรอ่ะเขาจะฟ้องกูเรื่องอะไรอธิบายให้ฟังหน่อยเขาพูดว่าอะไร คนที่จะฟ้องกูฟ้องเรื่องอะไรกูอยากรู้ เขาจะฟ้องเรื่องอะไร อยากรู้จะได้ตั้งรับถูกว่าฟ้องเรื่องอะไร เช่น แล้วมีมูลในการฟ้องยังไงบ้างขอดูหน่อย เขาจะฟ้องเรื่องอะไรเหรอกูไปหมิ่นประมาทเขาตอนไหน ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ฟ้องกูเรื่องอะไร ด้อมทุย หมิ่นประมาทกูหมิ่นประมาทตอนไหน หมิ่นประมาทกูไม่เคยไปหมิ่นประมาทเขากูพูดให้เขาในทางที่ดีด้วยซ้ำ หมิ่นประมาทนี่ตัดออกได้เลยไม่มีทางฟ้องกูได้ เรื่องลิขสิทธิ์ด้อมทุย ฟ้องกูได้ยังไงจะมาฟ้องกูเรื่องลิขสิทธิ์ด้อมทุยเรื่องอะไรในเมื่อกูไม่เคยเอาเรื่องด้อมทุยไปหาผลประโยชน์พรบคอมมาตราสิบสี่ทับหนึ่ง ทำไมอ่ะ เขาเป็นคนคิด เขามีหลักฐานเหรอว่าเขาเป็นคนคิด เขามีหลักฐานเหรอ ใช้หลักฐานอะไรในการคิดว่าเขาเป็นคนคิด ใช้หลักฐานตัวไหน เขาบอกว่าเขาคิดคนแรก ไม่รู้อ่ะกูไม่รู้ ฟ้องเรื่องชวนคนมาปฏิบัติธรรม ฟ้องกูเรื่องอะไรชวนคนมาปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องดี จะมาฟ้องกูเรื่องอะไร เฮ้ย ข้อความเท็จเข้าสู่ระบบ อะไรอ่ะ เช่น คือมึงต้องบอกกูไงว่าเรื่องอะไรถ้าไม่บอกกูกูก็ไม่รู้อ่ะ ข้อมูลเท็จคือข้อมูลเท็จอะไรอ่ะ มีใครมายืนอะไรหน้าบ้านปะวะ ฮะ มีเหรอ ข้อมูลเท็จที่ว่าข้อมูลสอนผิด คือใครสอนอะไรไม่ตรงกับตำราก็คือว่าเอาข้อมูลมาเป็นเท็จแล้วมึงรู้ได้ไงว่าที่มึงถืออยู่จริง เอาอะไรมาเป็นตัวยืนยันเรื่องศาสนาฟ้องกันได้เหรอ คนมีความเห็นเรื่องความเชื่อความศรัทธาศาสนาอย่างนี้คนที่ เอาพระพุทธเจ้าไปสอนแล้วตัวเองเป็นร่างทรงหมอดูแล้วบิดเบือนพุทธเจ้าสอนว่ามีการโอนบันดาลสามารถขอพุทธรูปได้พุทธรูปสามารถดลบันดาลได้นี่ข้อมูลมันเป็นเท็จหมดเลยนะพุทธเจ้าไม่เคยสอนในพระไตรปิฎกไม่มีไปนั่งอ้อนวอนขอร้องจุดธูปเก้าดอกแล้วสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไปบนบานศาลกล่าวอันนี้โดนหมดนะ อืม เรื่องลิขสิทธิ์ด้อมถุยฟ้องใครอ่ะ ฟ้องกูเหรอฟ้องกูเรื่องอะไรกูเอาลิขสิทธิ์ด้อมถุยไปหาประโยชน์ตอนไหน การที่จะฟ้องร้องกูได้เนี่ย ต้องเอาคำคำนั้นเนี่ยไปหากินเช่นกูเอาไปสกรีนเสื้อขายเช่นกูเอาไปพิมพ์สินค้าขายกูถึงจะโดนฟ้องร้องได้เพราะแสวงหาผลประโยชน์ ถ้ากูไม่ได้เอาไปแสวงหาผลประโยชน์ในการทำมาหากินอะไรหรือในการได้อะไรก็แล้วแต่เอาฟ้องร้องกูไม่ได้ ฟ้องไม่ได้จะฟ้องกูเรื่องอะไร อืม อ่ะไปแล้วขอตัวเหนื่อยแล้วว่ะพอได้เวลาแก่ อันสมควร โอ้มันได้ ไม่รู้เลขอะไรนะ อันนี้กูไม่ได้ใบ้เลขนะกูบอก ว่ามันมี มันมี ใต้ฐานพระกูก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่ามันมี แล้วก็ไม่ต้องเอาไปซื้อกันนะกูแค่บอกกูแค่ให้ดู มึงซื้อไปก็ไม่ถูกกูจะบอกให้ ไม่ต้องไปสารแหน่ซื้อกัน หัดมีสติสัมปชัญญะอย่าโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ชาวบ้านเขา อ่ะไปแล้วขอตัวอนุโมทนาทุกคนนะ พรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าน่าจะประมาณเจ็ดโมงครึ่งอาจารย์จะไลฟ์สดขายน้ำพริก แล้วก็จะรีวิวกินน้ำพริกไปด้วย ไลฟ์สดขายน้ำพริกแล้วก็รีวิวทำน้ำพริกไปด้วยเอ้ยรีวิวกินน้ำพริกไปด้วย อ่าไปแล้วอนุโมทนาทุกคนด้วยนะอนุโมทนาทุกคนด้วยจ้าสาธุอนุโมทนาไปแล้วนะ ฝากน้ำพริกไว้กับทุกคนด้วยนะจ๊ะอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยจ้าสาธุเดินทางปลอดภัยทุกคนนะ อืมสาธุ